ลูบแขนไปคือ สงสัยขนมันติดคันเลยอะ อันนี้ได้ไหม เนี่ยได้ไหม สองหน่อเนี่ยข้างในอะ หากิจกรรมยามว่างให้คุณยายทำ คุณยายจะได้ไม่เหงา ไม่ฟุ้งซ่าน ถ้าทำเยอะ ก็จะพูดน้อย ถ้าพูดมากก็จะทำน้อย ทุกคนจำไว้นะ ก็เลยหาอะไรทำให้ เยอะจะได้พูดน้อยลง <laughs> ใช่ไหมคุณพ่อ
ผมก็ต้องตัดไปเยอะ ยังได้ช่วยแม่
คุณพ่อก็ต้องทำเยอะๆ อันนี้ อีกอันหนึ่ง อันนี้สุ่มไว้ครั้งที่แล้ว เนี่ย ทุกคนยุงเยอะมากต้อง รีบให้ไว นี่ขนาดแบบ มาตัดไว้แล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ตัดต้นข่อยด้วยอะเนี่ย บอกว่า <laughs> ให้ใช้มือน้อยที่สุด มาดูต้น มาดูกอนี้ค่ะ มีทั้งหมดสามกอ จริงๆอะมีหลายกอปลูกยาวไปนู่นแต่
โอ้ย ยิบถ้ามาอย่างนี้ไม่ต้องเอาลูกมาแล้วเนี่ย
อีก อืม
ยุงอย่างกับผึ้งเลย
มันทำยังไงล่ะ มันก็ต้องเอามา มันไม่มีคนดู อันนี้
นี่
ข้างในสุด ลึกๆ ลงๆ ฝั่งนี้มีไหม หน่อนี้เอาได้ไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ลึกไปใช่ไหม
โอ้ย เออ
ไป ไปฝั่งนู้น อืม กิ้งกือเต็มเลย มันต้องแบบว่ามาสุ่มไฟอะไรอย่างงี้มั่งเนาะ มันจะได้แบบเจอควันเจออะไร เขาเนี่ยเขาเอาอะไรมาทิ้งนักหนาไม่รู้ถังใคร เยอะ มีไหม ทางนู้นอะ ไป อันนี้น่ะ นี่ล่ะ หนอนนี้ล่ะได้ไหม
นี่
เนี่ยเนี่ย
ข้างในเหรอ
เออ เอามีดเสียบ
โอ้ย
ได้ไหม เอามีดจิ้มออกมาเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ขึ้นเนาะ อันนี้อ่ะ
มดเต็มเลย ทำไมมดเยอะวะเนี่ย
หมดเยอะเอ้านี่กัดแขนแน่นอน โอ้โห เอานี้มาใส่ ขน ทุกคนดูเนี่ย เห็นไหม ขน ไอเนี่ยมันติดแขน ไป
จับโดนเลยปากมันปวดเลย
หืม
ไม่โดนเลยปากมันปวดเลย
อ้าว อันนี้อยู่ไหนอ่ะ หรือว่าไม่ใช่ เอาเอาตั้งเยอะแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
พอยัง ตรงนู้นอีกอันหนึ่งนี่ไง พอหรือยัง
พอแล้วหมดแล้ว
นะถือ
อืม อืม ได้กี่หน่อคุณพ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองหน่อ
ยุงกัดเต็มขาเลยนะดูดิฝั่งนู้น
อืม อืม
ไป
เดี๋ยวเช็ดก่อน นี่นะทุกคน เช็ดอันนี้เอามีดของพ่อมา ว้ายยุง กุญแจล่ะ กุญแจ แวะมาเอา เริ่มเขียวอีกแล้วหญ้าที่ตัดไปครั้งที่แล้วที่ถ่ายให้ทุกคนดู เห็นไหม เริ่มเขียวอีกแล้ว โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ